I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ PSV ตกลงไหมแมนยูพร้อมยื่นแค่ 2,000 ล้านบาทคว้าโคดี้กักโปร่วมทัพมกรานี้ ปีศาจแดง Manchester United กำลังยื่นดิวซื้อโคดี้กักโปเป็นครั้งแรกในราคาแค่ 2,000 ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่าที่ PSV ตั้งเอาไว้ตอนนี้ไม่มาก วันที่ 17 ธันวาคม Daily Mail สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษ รายงานว่า Manchester United กำลังทำแผนการที่จะคว้าตัวโคดี้กักโปดาวยิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของสโมสร PSV Eindhoven มาร่วมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แล้ว โดยมีรายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเริ่มเปิดการเจรจาด้วยค่าตัว 42 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,800 ล้านบาทนะครับ เป็นการเจรจาครั้งแรกต้องการให้ PSV ยื่นความต้องการมาให้ทางแมนยูไนเต็ดได้พิจารณาเพื่อปิดดีลให้ลุล่วงโดยเร็ววันอีกด้วย นอกจากนี้มีรายงานว่าโคดี้กักโปคือเป้าหมายแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการมาแทนที่ของคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์ดังหมายเลข 7 ที่ลาจากทีมไปก่อนทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2022 และยังเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่จนถึงเวลานี้ โดยทางฟุตบอลอินไซเดอร์เชื่อว่าทีมจากเอเรดิวิชีลีกจะต้องการค่าตัวของแนวรุกรายนี้ เริ่มต้นที่ 45 ล้านปอนด์จากเดิมที่เคยได้รับข้อเสนอจากทีมปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น ในขณะที่รายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะเข้าร่วมการไล่ล่านักเตะด้วยเช่นกันสำหรับแนวรุกทีมชาติฮอลแลนด์ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฟุตบอลโลก 2022 โดยเจ้าตัวยิงไป 3 ประตูจากการลงสนาม 5 นัด ซึ่งเป็นการทำสถิติเทียบกับแข้งระดับตำนานอย่างเดนิสเบิร์กแคมป์เวดดี้ชไนเดอร์และโยฮันนิกเกนอีกด้วยสำหรับโคดี้กักโปแล้วแอดมินมองว่าถ้าไม่เกิน 50 ล้านปอนด์ควรรีบจัดเลยนะครับ เพราะถ้ายื้อไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ราคาน่าจะขึ้นไปเป็น100 ล้านปอนด์นะครับข่าวนี้น่าจะแพงหูฉีกเลยทีเดียว เจอเรื่องร้ายเพียบ เอฟราไม่แปลกใจหากโรนัลโดแขวนสตั๊ดปราติเอฟราเปิดอกจะไม่เซอร์ไพรส์เลยถ้าหากคริสเตียโนโรนัลโดเลือกที่จะแขวนสตั๊ดในเร็วๆนี้ หลังจากคริสเตียโนโรนัลโดเจอเรื่องร้ายเพียบในช่วงที่ผ่านมาพร้อมบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าโรนัลโดจะทำอะไรมันก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องเลวร้ายไปซะหมดปราติเอฟราอดีตยอดแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าตนจะไม่รู้สึกแปลกใจเลยถ้าหากคริสเตียโนโรนัลโดจะตัดสินใจประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพในอนาคตอันใกล้โรนัลโดตกเป็นประเด็นมากมายก่ายกองตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หลังจากการมีปัญหากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอริกเทนฮากจนนำไปสู่การยกเลิกสัญญากับปีศาจแดง และการที่เขาหลุดจากตำแหน่งตัวจริงของทีมชาติโปรตุเกสก่อนที่ทัพฝอยทองจะตกรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลโลก 2022 และซึ่งจนถึงตอนนี้เขาก็ยังหาทีมใหม่ไม่ได้เลยด้วย เอฟราเผยผ่านรายการในสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังของอังกฤษว่าตอนที่ผมได้คุยกับเขาเมื่อไม่นานมานี้นะเราไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเขาอยากทำอะไรต่อไป เราคุยเกี่ยวกับเรื่องชีวิตและครอบครัวเป็นหลัก ผมไม่รู้ว่าโรนัลโดจะแขวนสตั๊ดหรือเปล่า บางครั้งเมื่อคุณโดนตำหนิอย่างหนักแล้วนั้น มันก็จะทำให้คุณมีอารมณ์ประมาณว่าโอเค ฉันคิดว่ามันถึงเวลาต้องเลิกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอยู่ในช่วงบั้นปลายของอาชีพการเล่น รวมถึงโดยเฉพาะตอนที่คุณไม่ได้เป็นตัวจริงให้กับทีมชาติของคุณอีกต่อไป เพราะคริสเตียโนโรนัลโดอยากเล่นและอยากฟิตเต็มที่ การได้แชมป์ฟุตบอลโลกกับบ้านเกิดของเขาเคยเป็นความฝันของเขา แต่ตอนนี้เขาไม่ได้มีฝันแบบนั้นแล้ว ผมจะไม่พูดแทนคริสเตียโนโรนัลโดหรอกนะ แต่ผมไม่แปลกใจเลยถ้าเขาจะพูดว่าผมจะแขวนสตั๊ดแล้ว เพราะตอนนี้ไม่ว่าโรนัลโดจะทำอะไร เขาก็จะดูเป็นคนที่แย่และเป็นนักเตะที่แย่ไปซะหมด ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าเขาคิดตัดสินใจที่จะแขวนสตั๊ด สื่อเผยแฮร์รี่แม็กไกวร์มีลุ้นคัมแบ็กตัวจริงหากอาร์เจนตินาไปถึงแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าหลังฟุตบอลโลกแฮร์รี่แม็กไกวร์จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากอาร์เจนตินาไปถึงแชมป์ฟุตบอลโลกวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคมซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะได้ลงตัวจริงในเกมแรกๆหลังจากศึกฟุตบอลโลก 2022 หากอาร์เจนตินาสามารถไปถึงแชมป์โลก 2022 ได้ มีรายงานว่าหากอาร์เจนตินาสามารถเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 3 เอาชนะฝรั่งเศสทัพฟ้าขาวจะกลับไปที่เมืองบูโนสไอเรสเพื่อฉลองแชมป์โลกก่อน ซึ่งลิซานโดมาติเนสเองก็จะกลับไปที่นั่นด้วย และทำให้คาราบาวคัพที่จะพบกับเบิร์นลี่ไม่มีแข้งรายนี้ และทำให้มีโอกาสที่แฮร์รี่แม็กไกวร์จะกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงแทนสำหรับอาร์เจนตินาเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกครั้งแรกในรอบ 8 ปี โดยจะแข่งขันกันในวันที่ 18 ธันวาคมเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย